เราใช้รถอยู่ประจำนะเราก็จะเห็นว่ารถที่ใช้น้ำมันส่วนใหญ่แล้วเสียงมันดังแล้วเราก็เคยไปเจอว่าเอ้ยเมืองที่เขาใช้รถไฟฟ้าเนี่ยมันเงียบมากในเรื่องของกลิ่นมันก็ไม่ค่อยมีใช่ไหมครับแล้วก็คิดว่าเอ้ยรถไฟฟ้าเนี่ยมันมันก็น่าจะตอบโจทย์ในบางเรื่องโดยเฉพาะชีวิตในเมืองเนี่ยนะครับการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยในอนาคตที่ว่าน่าจะเป็นประโยชน์ มากกว่าครับเราก็เลยมองหารถไฟฟ้าที่จะมาเป็นทางทางเลือกสำหรับการใช้ชีวิตในเมืองนะ เราเลือก Neta เพราะว่า ในมันก็เป็นในเรื่องของไซส์ของรถด้วยนะครับแล้วเราก็มีความตั้งใจว่าจริงๆแล้วคันนี้เราอยากเอาไว้ใช้ในเมืองมากกว่าเพราะในเมืองเนี่ยเราเราก็จะพบว่ามันมีเรื่องเรื่อง มลภาวะเนี่ยบนท้องถนนเนี่ยเยอะมากแต่ถ้าออกต่างจังหวัดเนี่ยเราไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะครับต่างจังหวัดเราก็ยังใช้ใช้รถปกติจนกระทั่งรถไฟฟ้ามันไปอีกถึงระดับหนึ่งเราก็คงถึงวันนั้นเราก็คงต้องเปลี่ยนอันนี้คือตั้งใจว่าเราก็คงใช้เฉพาะในเมือง คือมันก็มีหลายหลายหลายอย่างนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของรถไฟฟ้าที่เป็นรถไฟฟ้าเต็มตัวเนี่ย ว่าไปแล้วเนี่ยเราก็มองว่ามันมันเป็นแบรนด์ใหม่เกือบ เกือบทุกเจ้าเลยแต่ว่า background ของแบรนด์ใหม่ตัวนี้ว่าเขาเป็นบริษัทผลิตรถอยู่แล้วหรือว่าไม่ใช่ถูกไหมแต่เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ Neta เนี่ยเขามี back ดีอะ เราก็รู้สึก เออเราคิดว่าเขาเราค่อนข้างมั่นใจกับ back ที่ที่อยู่หลัง Neta โอ้เซลล์นี่แบบขยันมากนะครับแล้วก็สามารถที่จะตอบสนองได้ค่อนข้างเร็วแล้วก็ active อะนะครับว่าเออถ้าเกิดเราเราก็คุยกันในเรื่องเงื่อนไขต่างๆก็ active อะครับที่ทำให้ เราได้รับรถได้ได้ได้เร็วอะครับ ซึ่งซึ่งน้องเขาก็ เมื่อไหร่จะได้รถสักทีอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับ นั้นก็มองว่าในแง่ของคุณภาพอากาศนะครับในเมืองเนี่ยนะครับน่าจะดีขึ้นถ้าหากว่า คนที่กำลังมองหารถใหม่นะครับหรือว่าเงี้ยเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าตัวนี้คิดว่า ประเด็นที่สองก็คือนอกจากมลภาวะทางอากาศแล้วมลภาวะทางเสียง นะครับก็ก็ดีขึ้นนะเพราะว่าถ้าเกิดใช้รถไฟฟ้ากันมากขึ้นเนี่ยเราก็จะเราจะเสียงเราจะไม่ไม่หนวกหูมากเท่าทุกวันนี้ครับ คนที่อยากจะมีรถนะครับมองถึงในเรื่องของนอกจากความสะดวกสบายของตัวเองแล้วเนี่ยก็มองในเรื่องของคุณภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับรถไฟฟ้าก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ ที่อยากจะให้พิจารณาเป็นตัวเลือกครับ